สวัสดีครับ ข่าวร่ามาเร็ว ข่าวร่ามาเร็วอีกแล้วนะครับ กับพี่หมอบูรณ์นะครับ ก็ หลับสบายทั้งวันเลยวันนี้ ตื่นขึ้นมานะครับ มาอ่านข่าวปรากฏว่าครม.เคาะสิบมาตรการนะครับ มีอยู่สองมาตรการนะครับ เพื่อผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้างมาตรามาตรการที่เก้านะครับ เพื่อผู้ประกันตนอิสระนะครับ ที่ไม่ใช่ ลูกจ้างนะครับ อีกสองมาตราก็คือมาตราสามเก้า สี่สิบนะครับ โดย มาตราสามสิบสามนะครับ จะลด เงินสมทบลงนะครับ ทั้งส่วนของนายจ้างและลูกจ้างนะครับ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมาตราสามสิบเก้า วันนี้ลดแต่ครับ ลดมาแบบมีจุดทศนิยมลด หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำนวณเป็นเงินนะครับ สี่พันแปดร้อย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับเก้าสิบเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวพี่หมอคำนวณให้ เก้าสิบกว่านะครับ เดี๋ยวคำเก้าสิบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะดูก่อน เพราะว่า สองเปอร์เซ็นต์ มันก็ เก้าสิบกว่านะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่องคิดเลขมากดให้นะครับ <laughs> สี่พันแปดร้อย นะครับ ตืดตืดคูณด้วย หนึ่งจุดเก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เลยว่าครับ เดี๋ยวกดดูครับ หนึ่ง สอง สาม จุ๊บ นะครับ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ดจุดสอง เปอร์บาทนะครับ <laughs> ต่อเดือน ให้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเขาเขียนมาตรการ สาม เดือน ไม่แน่ใจเริ่มเมษาพฤษภามิถุนา แต่พี่หมอคิดว่าไม่ทันนะครับ ก็ ไม่น่าจะทัน เพราะฉะนั้นน่ะน่าจะเป็นพฤษภา มิถุนากรกฎานะครับ สามเดือน จะเสร็จหรือเปล่า จะทันประกาศออกมาเป็นในราชกิจจานุเบกษาหรือเปล่า ของมาตรา สี่สิบ ประกาศไปตั้งแต่หนึ่งกุมภาเห็นเดือนมีนาแล้วคนยังจ่ายอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามาตรการข้อที่สิบเนี่ย ที่ผู้ประกันตนอิสระนะครับ ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าลดจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ทางเลือกหนึ่งนะครับ ทางเลือกสอง ทางเลือกสาม ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหลือ สี่สิบสอง หกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่หมอรู้ว่าเขาลดเดือนไหนกันแน่นะครับ หรือเขายังไม่กล้าประกาศรอราชกิจจานุเบกษาแล้วมาอัปเดตให้ฟังครับ เท่านี้ครับ สิบ มาตรการมี สอง มาตรการที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม นายจ้างลูกจ้างลดอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา มาตรการที่สิบ นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ลดจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ประกาศมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว <laughs> ยังไม่มีผลนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกี่เดือนกันแน่นะครับ จะลดเหลือ เอ่อ สี่สิบสอง บาท หกสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ สวัสดีครับ